คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ <laughs> ปิดนิดนึง <laughs> วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะชาวธาตุไฟวันอาทิตย์นะ มาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวนะ คลิกลิงก์ ไลน์ Official แล้วก็ทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะดูพลังงานใบแรกเลย สำหรับ คนเกิดวันอาทิตย์นะ ต้องบอกเลยว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ พลังกายพลังใจมาเต็มเปี่ยมนะ พลังอำนาจนะ พลังความสุขนะ พลังความสมบูรณ์ พลังความโดดเด่น พลังงานของความร่ำรวยมาเต็มมากนะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะร่ำรวยชีวิตสุขสบายมากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เออ คิดเงินเป็นเงิน คิดทองเป็นทอง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ในเรื่องของสุขภาพอาจจะแค่ระวังในเรื่องของระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไป ปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะคะ อาจจะมีในลักษณะนี้นะ รวมไปถึงปวดหัวปวดศีรษะ เวียนหัวเวียนศีรษะ แล้วก็เรื่องของสายตานะคะ ที่ต้องระวัง ทีนี้ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปนะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองการเงินคล่องตัวไหมอ่ะ การการเงินเนี่ยถามว่าคล่องตัวไหมต้องบอกว่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองก็จริง แต่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าสุรุ่ยสุร่ายเนาะใช้จ่ายอย่าง ระมัดระวังนะ หรือว่าบริหารความเสี่ยงบริหารการเงินให้ดีนะคะ มันเหมือนกับว่าการเงินเข้าเยอะ แต่ถ้าเกิดใช้เยอะก็ส่งผล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเงินเข้าเยอะเยอะต้องรู้จักบริหารจัดการการเงิน แล้วก็เก็บแบ่งเก็บให้ดีนะ คนรอบตัวเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนรอบตัวค่อนข้างดีนะ มีโอกาสมีเพื่อนฝูงพี่น้อง คนรอบตัวค่อนข้างที่จะสนับสนุนช่วยเหลือเป็นที่พึ่งที่ดีให้กับคุณ มีเกณฑ์ว่าจะได้เพื่อนเป็นแฟนด้วยนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ใครโสดอยู่มีเกณฑ์ว่าจะได้เพื่อน หรือว่าคนรอบตัวเป็นแฟนด้วยนะ เออ นะ เป็นไปได้นะคะ อืม เหมือนคุณจะได้เจอแบบมีกัลยาณมิตรอยู่รอบตัวนะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ในเรื่องของความมั่นคงกันบ้างนะ ในเรื่องของความมั่นคงต้องบอกเลยนะ หวังรถได้รถ หวังบ้านได้บ้าน มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าต้องบริหารจัดการการเงินอย่างที่บอกไปนะ บางคนอาจจะยังไม่ เอ่อถ้ายังไม่พร้อมอย่าพึ่งลงทุนนะเอ่อเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดความสั่นคลอนในเรื่องของความมั่นคงนะแต่ถ้าเกิดพร้อมแล้วหวังบ้านหวังรถก็บริหารจัดการการเงินดีๆค่ะนะโอกาสที่จะได้เนี่ยมันมีอยู่หรือถ้ามีอยู่แล้วนะก็เก็บเงินเก็บทองไว้จะดีที่สุด ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องเป็นอย่างไรกันบ้าง หรือแม้กระทั่งคนรักนะดูจากพลังงานต้องบอกว่าเอ่อ ในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้กระทั่งคนรักนะค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเสน่ห์นะนะคุณจะอยู่รายล้อมรอบตัวกับคนเหล่านี้แล้วเขาจะมองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆหรือว่ามีคนเข้าหาเยอะมีคนเคารพมีความมีคนให้ความเคารพมีความมีคนให้ความสนใจคุณมากลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างเคารพในตัวคุณคู่รักก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเออเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนนะในปีนี้นะคะอ่ะปัญหาอุปสรรคนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ต้องระวังหรือเปล่า ช่วงนี้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นต้องบอกเลยระวังในเรื่องของเอ่อสุขภาพนิดนึงนะระวังเรื่องของสุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรือว่าเอ่อความประมาทนะอย่าประมาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ชาววันอาทิตย์นะห้ามประมาทนะคะประมาทไม่ดีนะอ่ะต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะความรักเป็นอย่างไร คนวันอาทิตย์ ความรักนะถ้าเกิดว่าโอ้โหมีความมั่นคงนะจ๊ะนะแต่ในขณะเดียวกันก็มากคนมากความอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่ๆนะจะฮอตมากฮิตมากในช่วงเวลานี้นะจะมีคนให้ความสนใจเยอะคนสถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกันจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณเยอะนะสนใจคู่คุณก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นแล้วบริหารจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีนะพยายามระวังในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารเพราะว่าถ้าเกิดว่าสื่อสารไม่ดีส่งผลให้เกิดความขัดแย้งกันได้นะรวมไปถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันนะระวังในเรื่องคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งนะคะพูดดีสื่อสารดีส่งผลดีนะถ้าเกิดว่าสื่อสารไม่ระมัดระวังก็ทะเลาะกันได้เนาะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง นะ ดูจากพลังงานก็คือเรื่องของ เอ่อเด็ก นะ ลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่เด็กกว่าคนที่อาวุโสต่ำกว่าอาจจะเอาความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้กับคุณ นะหรือเขาอาจจะอืม เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างให้คุณต้องต้องเสียเงินเสียทองก็ได้นะเออเช่นเขาเดือดร้อนแล้วคุณต้องช่วยเหลือเป็นไปได้เหมือนกันนะ ต่อมาเรื่องของ ความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าดูจากพลังงานถามว่ามีโอกาสเจ้าก้าวหน้าไหมโอกาสอะมีอยู่แต่ว่าต้องพึ่งตัวเองซะส่วนใหญ่นะคือคนอื่นรอบตัวมีคนดีมีแต่ว่าหลักๆในเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะจะเกิดขึ้นก็เพราะตัวเราเองเป็นสำคัญนะ เรื่องของการงานบ้างการงานเป็นอย่างไรบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานดูจากพลังงานโอ้ นะอย่างที่บอกไปเลย นะ อย่างที่บอกไปเลยว่ามันอาจจะมีนะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการ นะเออ มันเหมือนกับว่าตัวคุณนะ คนที่ เกิดวันอาทิตย์นะ การงานอาจจะเจอคนหมู่มากนิดนึงเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารนิดนึงแล้วกัน นะสื่อสารดีจะส่งผลดีกับคุณ ต่อมาเรื่องของเอ่อโชคลาภนะดูกันว่ามีโชคลาภหรือเปล่าว้าว มีโอกาสมีโชคมีลาภนะ นะ มีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะเป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่ๆในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณแน่ๆสุดท้ายค่ะ อะไรที่ต้องระวังอีก หรือภาพรวมดูจากพลังงานภาพรวมคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะต้องบอกว่าการเงินเข้าเยอะสิ่งที่ต้องระวังคือความคิดของเรายามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อนะเวลาขึ้นอย่าอย่าแบบ อย่าช็อปช็อปไม่ยั้งนะจะส่งผลก่อต่อคุณในลำดับถัดมาระวังเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็นหรือว่ามีเรื่องให้ใช้เงินใช้ทองนะคะอืม ระวังเรื่องเรื่องของการใช้เงินแค่อย่างเดียวนี่แหละนะเออบางครั้งบางทีมันมีกับหรือบางครั้งบางทีสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างนึงคือในเรื่องของความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องของมิตรภาพก็แล้วแต่คนอาจจะมีคนเข้าหาคุณเพราะเงินเพราะทองด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้นิดนึงนะเออแต่ในข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีขนาดนี้แสดงว่าชีวิตของคุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนั่นหมายความว่าจึงต้องระวังตัวมากในเรื่องของการเงินการทองเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ ระวังเพราะว่าบางครั้งบางทีมันมันมันเมื่อเมื่อขาขึ้นเราก็อาจจะ แฮปปี้มีความสุขหรือหรือใช้จ่ายแบบเพลินๆมากเกินไปก็เลยต้องระวังแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าโดย รายละเอียดแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพลังงานดีๆสิ่งดีๆสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวังว่าคลิปนี้นะจะสร้างพลังกำลังกายพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยอ่ะขอลูกเต๋าอีกสักหน่อยละกันอีกสักหนึ่งเต๋านะว่าคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนวันอาทิตย์นะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ เอ่อ เขาเรียกว่าคำพูดการสื่อสารค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล หรือว่าเรียกได้ว่า เอิ่ม วาจาศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นจงพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เนี่ยระวังในเรื่องของความประมาทนะ ความประมาทอาจจะส่งผลอะไรบางอย่างให้กับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสได้เจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ เอ่อ ความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะ เออ นะ อาจจะต้องมีการขอความช่วยเหลือจากใครหลายๆคน แต่ต้องบอกว่าหลักๆนะ พึ่งตัวเองดีที่สุด อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ นะคะ มีโอกาสได้ของมีค่านะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตแฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะ พักผ่อนด้วยนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจจะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองนะ ระวังสุขภาพในเรื่องของการไม่ได้พักผ่อนนอนหลับด้วยนะคะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของชาววันอาทิตย์นะคะ โอเค ติดตรงไหนอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้ แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย